สวัสดีครับห่างหายกันไปนานเลยนะครับ วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะครับการทำให้ชวนชมโขดใหญ่อีกหนึ่งทางนะครับก็คือโดยวิธีการตัดทดนะครับ ตัดทดเนี่ยนะครับพอตัดทดเสร็จปั๊บชวนชมมันจะอั้นนะครับมันจะไม่ไปที่ยอดนะครับสารอาหารที่จะไปที่ยอดอ่ะมันก็จะไม่ไปแล้วมันก็จะมาลงโขดนะครับ สังเกตนะครับพอตัดเสร็จปั๊บ กิ่งเขาจะแตกรายงาเลยใช่ไหมครับ เห็นไหมครับกิ่งนี่แตกรายงาออกมาเลยนะครับ คล้ายๆกับว่ามัน ปริเลยนะครับนี่ตรงนี้ปริเลยนะครับเห็นไหม เห็นไหมตรงนี้นะครับปริออกมาเลยนะครับนี่แหละครับเลยจะมาบอกว่านะครับการทำให้โขดใหญ่ด้วย นะครับโขดใหญ่ด้วยแล้วก็หมุนก่อนหมุนก่อน หมุนก่อน นี่ ทำให้โขดใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ นี่ดูนี่เห็นไหม แตกรายงานเลยนะครับทรงนี้สวยสวยมากนะครับตัวนี้นะครับ หมุน นี่นะครับ นี่แหละครับวิธีง่ายๆนะครับวิธีง่ายๆนะครับที่ทำให้โขดใหญ่ เนาะ ตอนนี้ ขายเหมือนกันนะครับ500ส่งฟรีนะครับรุ่นดอกเอาน่าจะเป็นแฟนซีนะตัวนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแตกยอดแล้วนะครับ นี่ นะครับใครต้องการก็ ลองโทรมานะครับ ตัวนี้นะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับส่งแบบนี้นะครับ500 บาทส่งฟรีนะครับ500 บาทส่งฟรีนะครับแบบนี้เลยนะครับ ดูฝั่งนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับ เนาะ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยนะครับพอดีฝนตกติดธุระนะครับ มาดูบอนสี เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ตัวเนี้ยนะครับ นี่ ถ้าใครมีนะครับก็หากระถางอันนี้มาใส่นะครับเล็กๆนี้นะครับ สวยนะครับผมว่ามันสวยนะครับก็ลองหามาใส่ดูนะครับ แล้วก็ อย่ามากๆนะครับทำอะไรที่มันที่ทำแล้วมันมีความสุขนะก็แก๊ก <laughs> นะครับ ใคร ที่ทำแล้วมันไม่มีความสุขนะครับมันจะเป็นอะไรที่ซีเรียสมากนะครับแต่ถ้าทำแล้วมีความสุขก็ทำไปนะครับ สองต้นนี้นะครับ นี่เชิญชมทรงสูง บางคนมองไม่ออกนะครับไอ้ทรงสูงนี่มันจะเป็นยังไงครับ ทรงสูงเนี่ยอนาคตถ้าเลี้ยงไปนานๆนะครับ เลี้ยงไปนานๆเนี่ยพอพุ่มเขาแตกใช่ไหมครับ เขาจะเหมือนกับช่อนึกออกไหมครับเหมือนกับช่อกุหลาบเหมือนกับช่อดอกไม้ที่มันแตกพุ่มอยู่ข้างบนนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่จับนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรากนะครับ มันจะเป็นพุ่มใหญ่ๆนะครับเป็นทรงใหญ่ๆนะครับ นะถ้าคนนึกไม่ออกเนี่ยจะนึกไม่ออกเลยนะครับแต่ถ้าใครเคยเห็น คลิปของอีกคนหนึ่งนะของพี่อะไรนะผมจำไม่ได้นะครับ เขาจะพอมันต้นใหญ่นะครับ มันจะเป็นพุ่มใหญ่ๆข้างบนตัวนี้ก็คอมันก็ใหญ่ๆครับก็เป็นฐานนะครับสวยมากนะครับเนาะ ต้นนี้นะครับขอขายในราคา 400 บาทส่งฟรีนะครับ2ต้นนี้เอาไปเลยนะครับต้นละ200 บาทส่งฟรี นะครับด่างกับต้นนี้นะไม่รวมต้นนี้เด้อต้นนี้ของแฟน <laughs> นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ2ต้นนี้400 บาทส่งฟรีนะครับ มีอีกไหม ไอ้ต้นที่ตัดยอดนะครับผมตัดยอดไปนะครับ ต้นนี้มีตำหนิเหมือนกันนะครับต้นนี้มีตำหนิ หายแล้วนะครับตอนนี้รากหายแล้วนะครับ ผมตัดยอดไว้โคตรใหญ่นะครับต้นนี้นี่โคตรใหญ่มาก นี่กระถาง10 กว่านิ้วเนี่ยนะครับ ต้นนี้300 บาทส่งฟรีนะครับนี่ เอาไปเลยครับถือว่ามันมีตำหนินะครับนี่ตำหนิตรงนี้ นี่นะ มันมีตำหนิตรงนี้แต่มันหายแล้วนะครับรับประกันให้นะครับ300 บาทส่งฟรีถ้าเน่ายินดีคืนเงินนะครับ นะครับ ใบด่างนะครับด่างน้อยนะครับ ด่างน้อยมีใครจะเหมาไหมด่างน้อยๆเนี่ย นะครับ ตอนแรกต้นละ150 บาทนะครับ150 บาทมีค่าส่งใช่ไหมครับคราวนี้3ต้นเนี้ย มาเหมาครับส่งฟรีนะครับ100 200 300มันด่างน้อยนะ100 200 300 300 350 บาทส่งฟรี3ต้นนี้ด่างเหมือนกันนะครับ นะครับถ้าไม่เอาผมก็ต้องตัดแล้วครับนี่มันเป็นด่างตัวใหม่นะด่างอย่างนี้นะครับนี่ ด่างนี้ด่างเฉพาะยอดยอดมันจะเป็นออร่านะครับเดี๋ยวถ้าตัดแล้วยอดมันจะด่างขึ้นมานะครับ350ส่งฟรี3ต้นนี้นะครับ แล้ว ตัวนี้ครับ นี่1นี่6ผมถอนออกนะครับอาลาเนี่ยครับอาลา3ต้นเนี่ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ผมจับกำไม่มิดอย่างเงี้ยนะครับใครจะไปทำลาบคงลาบตะขาบ วันนี้นะครับ นี่ รากตะขาบนะครับ ผมขอต้นละ250 บาทนะครับ250 บาทนะครับ ขอค่าส่งอีก80 บาทนะครับ3ต้นนี้นะครับ ใครจะเอานะครับก็โทรไปเลยนะครับต้นละ250 บาทนะครับถ้าไม่เอาผมก็เก็บนะครับเก็บขึ้นกระถาง8 นิ้วนะครับเนาะขึ้นกระถาง8 นิ้วแล้วนะครับ ต้นละ250 บาทขอราคาเหมานะครับ เนาะราคาเหมา โอเคเนาะก็มีแค่นี้นะครับ ไม่ได้อันนี้กัน ไม่ได้ทักทายกันหลายวันเลยนะครับ <laughs> นะครับหอซับนะครับหอซับก็มีนะครับหอซับนี่ พุ่มใหญ่ๆนี่นะครับกับแฟนซี นี่แฟนซีมีขาวมีแดง มี3สีนะครับขาวแดง แล้วก็อีกสีหนึ่งผมไม่รู้ว่าสีอะไรนะครับ แฟนซีก็มีหอซับก็มีนะครับ ต้นนี้ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับนี่ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับกำให้ดูนะครับโขดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นี่300ส่งฟรี นี่นะครับหอซับต้นนี้ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่รากสวยนะครับดูรากนะครับดูแนวรากนะครับ นี่หอซับนะดูพุ่มนะครับ300ส่งฟรีนะครับ ใครสนใจก็ลองทักมานะครับผมจากช่อง Bakh Thong channel เด้อนะครับสวัสดีครับ